อ่ะ ขอ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ เพราะว่า คือตอนแรกกะจะไม่ไลฟ์แล้ววันนี้เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างดึก ผมทำแคมเปญของ ติวออนไลน์ วันละนิดละหน่อยนะครับ บน Facebook ตัวเองนี่มาวันนี้วันที่ 3 ผมทำแต่วันที่ 1 เนาะก็คือตั้งใจว่าอยากจะ ไลฟ์สอนติวภาษาอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆแค่ไม่กี่นาทีนะครับ บน Facebook ครับ เพื่อที่ว่า อยากจะได้เป็นการแบ่งปันความรู้ด้วย แล้วก็เป็นการฝึกตัวเองเรื่องของ การสอนออนไลน์ สอนทางสื่อโซเชียลนะครับ แต่แทนที่เราจะฝึกคนเดียวก็ ฝึกเหมือนกับก็ลงมือทำเลยนะครับ ตอนแรกกะจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าสัญญากับตัวเองไว้ว่าอยากจะทำก็เลย อ่ะยังไงก็ตามแต่วันนี้ก็ขอทำหน่อยเดี๋ยวสักพักจะต้องขอเข้านอน เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานใหญ่แต่เช้าเลยนะฮะ แต่ว่า เอ๊ะมันนอนไม่หลับเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่รักษาสัญญาตัวเอง ว่าเราอยากจะทำแคมเปญตรงนี้นะครับ ก็อ่ะทำซะหน่อยนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่ได้กำหนดหัวข้อตายตัวว่าจะติวอะไรจะสอนเรื่องอะไรนะฮะ เห็นว่าผม ไป สะดุดคำอันนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งเป็นประโยคของคุณคริสการ์เนอร์นะครับ ซึ่งคุณคริสการ์เนอร์นี่คือใครนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่าน รายละเอียดหมดนะฮะ แต่รู้อย่างเดียวว่า เขาเป็นคนที่ เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happiness ซึ่ง น่าจะโหหลายปีมาแล้วนะฮะ ที่วิลสมิธเล่นกับลูกชายตัวเองนะฮะ เกี่ยวกับ นาย เนี่ยคริสการ์เนอร์เนี่ยที่เขาเคยเป็นเหมือนกับคนไร้บ้านเป็น homeless แล้วก็ได้ไต่เต้าตัวเองขึ้นมา มีงานทำแล้วกลายเป็นโบรกเกอร์ ทำงานเป็นโบรกเกอร์ แล้วก็ได้ก็ตอนนี้เหมือนเปิดบริษัทเรื่องไงนะฮะจำไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าเขาเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้ อย่างดีเลย แล้วก็ในวงของธุรกิจหรือว่าการสร้างแรงบันดาลใจก็จะมีคนที่เอ่ยถึง คุณคริสการ์เนอร์นี่ตลอดนะครับ นี่ผมไปสะดุดที่ประโยคนึงจริงๆแล้วผมดู รายการไลฟ์ สดไลฟ์ของ รายการ Mission to the Moon เช้าวันหนึ่งนะแล้วก็แบบ ประโยคนี้น่าสนใจมาก แล้วผมก็เลยขอแคปมาจากรายการนั้นเลย แล้วก็มาตรงนี้เลยนะฮะ ประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้ก็ พูดว่าอะไรอะ ประโยคนี้ก็พูดว่า I am strong because I've been weak. I am fearless because I've been afraid. I am wise because I've been foolish. ผมรู้สึก มันกินใจอ่ะ มันกินใจมันเป็นประโยคที่แบบว่า คือเขาไม่ได้เกิดมาแล้วเขาก็ได้ประสบความสำเร็จ อย่างที่เขาเป็นทุกวันนี้เลยอ่ะมันเขาผ่านอะไรมาเยอะมากอย่าง ที่แน่ๆเลยถ้าดูจากหนังก็คือเขาเหมือนเป็น homeless แล้วก็แบบ วิ่งตามหางานวิ่งตามหาแบบชีวิตคือ pursuit of happiness ก็คือเหมือน มันแปลความหมายว่าการตามความสุขนะฮะ ซึ่งประโยคนี้มีประโยชน์เป็นประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจ ในการ เอามาพูดในวันนี้นะฮะเดี๋ยวขอแปลก่อนนะฮะก็คือว่า I am strong because I've been weak ก็คือว่าผมแข็งแรงเพราะผมเคยอ่อนแอมาก่อน I am fearless because I've been afraid ผมไม่กลัว ผมกล้าขึ้นผมไม่กลัวเพราะผมเคยกลัวมาก่อน I am wise because I've been foolish ผมฉลาดเพราะผมก็เคยโง่มาก่อนเคยไม่รู้มาก่อน ซึ่งประโยคนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า I am strong I am fearless I am wise เนี่ยมันคืออะไรที่เป็นตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้หรือทั้งหมดก่อนที่จะมาเป็นตรงนี้ I've been weak I've been afraid I've been foolish มาก่อนซึ่ง คือก่อนที่คนเราจะประสบความสำเร็จมันต้องผ่านเรื่องเลวร้าย ผ่านเรื่องอะไรต่างๆนานามามากมายทีนี้ มันมีทั้งคำศัพท์และก็ไวยากรณ์ที่ผมอยากจะเอามาพูดในค่ำคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอดูว่ามีใครดูบ้างเพราะผมแชร์ตรงนี้ปุ๊บผมจะมองไม่เห็นว่า ใครก็จะไม่เห็นตัวเองเห็นว่ามีใครบ้างเดี๋ยวขอ ลองเช็คดูนะก็คือ จะบอกว่า I am strong I am strong นะครับ I am strong ฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงตอนนี้ I am strong ทุกคนรู้จักคำว่า strong นะฮะ แต่ตรงนี้มีการใช้อะไรฮะ have been have ตัวนี้เป็นตัวย่อของ have I have ย่อเป็น I've อ่านว่า I've นะครับ ไอ้ been ตัวนี้ก็คือมาจาก verb to be นั่นแหละแต่มันอยู่ใน verb ช่องที่3มันก็เลยกลายเป็นอะไรครับมันเป็น verb ช่องที่3ก็เลยกลายเป็น been เนาะ ซึ่งทุกอันเนี่ยนะครับ ขึ้นด้วย I am ซึ่งเป็นกริยาที่ผันอยู่ใน present simple และตรงนี้ก็เป็น present perfect present simple present perfect บางคนเลยสงสัยว่า เอ๊ะ พูดอะไร present simple คือถ้าเกิดคนที่เรียนไวยากรณ์มานักเรียนนักศึกษาที่เรียนไวยากรณ์มาจะรู้ว่าอะไรเป็น present simple present perfect ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า I am strong ก็คือเวลาเราพูดถึง present simple เราพูดถึง tense ใช่ไหมครับ ประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ที่อาจจะมีการเติม s หรือ es ก็แล้วแต่ว่าประธานเป็นอะไร เอกพจน์หรือพหูพจน์เนาะ ทีนี้เนี่ย verb to be มันก็ผันออกมานะครับ verb to be มันก็ผันออกมาเป็น is am are ในรูปของ present ในรูปของ present I am strong ก็คือว่าฉันเนี่ย ตอนนี้ฉันแข็งแรง แต่พอเรามาเห็นตรงนี้ครับ เรามาเห็น I've been ตัวนี้ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็นทำไมต้องเป็น I have been มันคือมันมาจากโครงสร้าง tense present perfect นะครับประธานตามด้วย have หรือ has และตามด้วยกริยาช่องที่ 3 I have been ตัวนี้คือ I have แล้ว verb to be เราใช้ verb to be กับ adjective นะครับ เพราะ adjective ไม่ใช่ verb เราต้องมี verb to be อันนี้ก็เหมือนกันไหม verb to be แต่อยู่ในรูปของ I am เพราะเป็น present simple ธรรมดา นี่เป็น present perfect present perfect ใช้เมื่อไหร่ครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วผลของมันหรือการกระทำของมันเนี่ยยังดำเนินต่อมาถึงปัจจุบัน จากประโยคนี้เราจะเห็นว่า พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่า present simple ของการใช้ present simple แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่า I am strong คือหมายถึงฉันตอนนี้แล้ว ฉันตอนนี้ฉันแข็งแรงแล้ว เพราะที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันน่ะเคยอ่อนแอมาก่อน ฉันเคยอ่อนแอมาก่อน present perfect มันใช้ประมาณนี้ครับก็คือว่า จริงๆแล้วคำ present perfect เนี่ยไอโครงสร้างตัวนี้มันเหมือนกับมีคำว่าแล้วอยู่ในตัว โดยที่เราไม่ต้องใส่คำว่า already ก็ได้ already มันแปลว่าแล้วเหมือนกัน แต่ด้วย tense ด้วยฟังก์ชันของ tense เนี่ยของตัวเนี้ย มันทำให้มันกลายเป็นคำว่าแล้วไปในตัวก็คือว่า ฉันน่ะแข็งแรงนะตอนเนี้ย เพราะว่าฉันน่ะเคยอ่อนแอมาแล้ว คือทั้งชีวิตของฉันเนี่ยนะตั้งแต่เกิดจนถึงมาประสบความสำเร็จเนี่ย ฉันน่ะเคยอ่อนแอมาแล้วนะครับ I am fearless ฉันไม่กลัว ตัวนี้มาจากอะไรครับ fearless มันมาจาก Fear บวก less fear เป็นคำนามแปลว่าความกลัว นะครับ เอา less ไปใส่ ข้างหลัง less ถ้าเกิดอยู่ในขั้นกว่า ของการเปรียบเทียบมันจะแปลว่าน้อยกว่าใช่ไหมแต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยมันเป็น suffix ทางไวยากรณ์เขาเรียก suffix suffix ใส่ไปข้างหลัง คำ อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้คำนั้นที่มีความหมายว่ามีอยู่เป็นอยู่กลายเป็นไม่มี นะครับไม่มี fearless fear คือกลัว less ไม่มีไม่มีความกลัวคือกล้านะ I am fearless ฉันกล้าตอนนี้ละฉันไม่กลัวตอนนี้เพราะว่าฉันก็เคยกลัวมาก่อนไง เห็นไหม I've been afraid นะครับส่วนนี้ I've been weak จะเห็นว่า afraid กับ weak นี่คือเหมือนกันคือมันเป็นคำคุณศัพท์มันต้องเอา verb to be มา มันต้องใช้กับ verb to be แต่ verb to be อยู่ในรูปอะไรครับอยู่ในรูปช่องที่3เพราะว่ามันมาจากโครงสร้างนี้ I've been afraid ฉันเคยกลัวมาก่อนฉันเคยกลัวมาก่อน นะฮะ ฉันเคยกลัวมาก่อน นะ แล้ว I am wise I'm wise คือฉลาด ฉันฉลาดแล้วเพราะฉันเคยโง่มาก่อน I've been foolish ฉันเคยโง่มาก่อน คือตอนนี้ now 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 นะตอนนี้ I am now wise ฉันฉลาดแล้วตอนนี้ เพราะว่าฉันโง่มาก่อน foolish คือโง่ไม่รู้เรื่องโง่ จะเห็นได้ว่า เราใช้ tense อย่างไรทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ I am and then I've been ก็เพราะด้วยเหตุนี้นะครับมันเหมือนกับเราเวลาเราถามว่า how are you อย่างที่เราคุ้นเคยกัน how are you how are you คือสนใจนะเวลานี้ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้คุณเป็นไงบ้าง แต่ถ้าเปลี่ยนกลายเป็น present perfect เนี่ยถาม how มันจะต้องเอากริยาช่วยไว้ข้างหน้า how have you been ด้วยฟังก์ชันของ tense present perfect มันใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ผลของมันดำเนินต่อมาถึงปัจจุบัน แสดงว่าตรงนี้เราใช้ how have you been นี่หมายความว่าไงครับ เราถามยังไง คือ ตั้งแต่ไม่ได้เจอกันมาหรือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจนถึงตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เพราะฉะนั้น how are you มันสนใจแต่ตอนนี้เวลานี้แต่ how have you been คือ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นไหมมันก็เป็นระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะมันตามหน้าที่ของ present perfect นี่ก็เหมือนกัน I've been afraid ฉันเคยกลัวมาก่อน I've been weak ฉันเคยอ่อนแอมาก่อน I've been foolish ฉันเคยโง่มาก่อนแต่ตอนนี้ฉัน แข็งแรงขึ้น ฉันไม่กลัวละ ฉันฉลาดขึ้น นะครับอันนี้คือไวยากรณ์ที่แทรกเข้ามานะแต่หลักๆเนี่ยผมอยากจะมา พูดถึงประโยคนี้ นะครับ I'm strong because I've been weak. I'm fearless because I've been afraid. I am wise because I've been foolish. ก็ คือมันดูมีพลังอ่ะผมดูรู้สึกแบบ ว่ะเราทุกคนแม่งต้องผ่านอะไรพวกนี้มาก่อนต้องผ่านความ weak ความ afraid ความ foolish เพราะฉะนั้นคนสำเร็จในชีวิตทุกๆคนผมว่าเขาต้องผ่านตรงนี้มาหมด ต้องอ่อนแอมาก่อนต้องกลัว ก่อนที่จะมากล้ามาฉลาดอย่างเงี้ยก็คือต้องกลัว ก่อนที่จะมาฉลาดอย่างเงี้ยคือต้องโง่ต้องไม่รู้เรื่องมาก่อน เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมี step ของสิ่งที่มัน negative ที่มัน down อยู่ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า เขาแข็งแรงขึ้นก็เขาพยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น เขาไม่กลัวเพราะเขาเคยกลัวแล้วเขาก็ทำทั้งที่เขากลัวนั่นแหละก็เลยกลายเป็นความกล้า เขาฉลาดขึ้นเพราะเขาเรียนรู้ทำไมก็เขาไม่รู้มาก่อนไง โง่มาก่อนไม่รู้เรื่องมาก่อนไงแล้วก็ไปเรียนรู้ ซะจนฉลาด มันจะมีสิ่งตรงกันข้ามกันอยู่เกิดขึ้น ก็เลยคิดว่าประโยคนี้น่าสนใจแล้วมันเหมือนกับให้กำลังใจตัวเองด้วยเพราะว่าผมตอนนี้ก็ หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มานะแม้มันจะไม่ได้ร้ายแรงเมื่อเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ 100% กับสภาพชีวิตจิตใจตอนนี้ก็ยังรู้สึก ไม่ค่อย 100% แต่พออ่านประโยคนี้รู้สึกแบบ อะไรที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยเรากำลังเผชิญกับความอ่อนแอเรากำลังเผชิญกับความกลัวอยู่นะ เรากำลังเผชิญอยู่กับ ความโง่เขลาเบาปัญญาอยู่นะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้เนี่ยแล้วเราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามคือไม่รู้ก็ไปเรียนรู้สิ กลัวก็กล้าสิ อ่อนแอขี้เกียจขี้คร้านอย่างเงี้ย ก็ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างสิ อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่ะเนาะ เลยคิดว่าเอาประโยคนี้ขึ้นมาพูดดีกว่าแล้วแบบ เหมือนได้เป็นการ บอกไปด้วยว่า คือบอกทุกๆคนนะครับแล้วก็บอกตัวเองไปด้วยว่าเราผ่านจุดนี้มาแล้ว นะครับเราผ่านจุดนี้มาแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะเราผ่านจุดนี้มาแล้วทั้งนั้นเลยแล้วก็ คิดว่า ค่ำคืนนี้ทุกคนคงจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวสักพักผมต้องรีบพักผ่อนละเพราะว่า พรุ่งนี้เช้ามีงานสำคัญ ต้องทำแต่เช้าต้องเดินทางนะฮะ แล้วก็มีงานอะไรอีกหลายอย่าง บางครั้งผมก็ท้อบางครั้งผมก็ สนุกสนานเฮฮาบางครั้งก็ เศร้า แต่ส่วนใหญ่ผมจะพยายามโชว์ part ที่มัน เฮฮาเฮฮาหน้า Facebook แต่จริงๆแล้วผมผ่าน ไม่ใช่ผ่านก็ยังเป็นอยู่ยังกลัวยังโง่อยู่ยังอ่อนแออยู่ แต่ผมพยายามฝืนแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าคือตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะฮะ มันก็ต้องเดินต่อไปจนได้และในระหว่างที่เราเดินทางต่อไปเนี่ยมันจะมีผลที่ตามมาเสมอก็คือว่าอย่างน้อยเราเดินไป มันก็ต้องเจอทั้งดีและร้าย เราหยุดอยู่กับที่มันก็อาจจะเจอ ทั้งดีและร้ายแต่อาจจะเจอแบบ ไม่ค่อยร้ายเพราะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่สุดท้ายเนี่ยโลกมันหมุนมันก็ต้องเดินเราก็ต้องเจอต่อให้เราอยู่กับที่เราต้องเจออยู่ดี ก็เลยคิดว่า เราต้องผ่านในด้านที่ลบมาก่อนทั้งนั้นนะ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าประสบการณ์มันทำให้คนโตขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุที่มากขึ้น แล้วประสบการณ์จะโตขึ้น ถ้าคุณอายุมากขึ้น แต่คุณยังอยู่ที่เดิมนะ คุณก็แค่อายุมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่า คุณมีประสบการณ์หรือมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้น เพราะว่าผมเชื่อวุฒิภาวะกับ ชีวิตมันคือประสบการณ์ที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่า มันทำให้เราเกิดความอาวุโสในความของการเป็นคนที่มีความรู้มากขึ้น ผ่านโลกมามากขึ้น แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆที่มัน going on มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคของคุณคริสการ์เนอร์นี้ก็เลยฝากไว้สำหรับค่ำคืนนี้ก็แล้วกันว่า ทุกคนผ่านในจุดที่ อ่อนแอเลวร้าย กลัว โง่เขลามาก่อน ก่อนที่จะเป็น I am strong, I'm fearless and I am wise นะครับ เพราะฉะนั้น โอเคนะครับ ก็ อ่านให้ฟังอีกทีนะฮะ ก็ I am strong because I've been weak. I am fearless because I've been afraid. I am wise because I've been foolish โดยคริสการ์เนอร์นะครับ ซึ่งคนนี้ก็เป็น นะเป็นนัก ธุรกิจใหญ่แล้วตอนนี้แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happiness เมื่อหลายปีก่อนที่นำแสดงโดยคุณวิลสมิธแล้วก็ลูกชายของเขานะฮะ โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับก็ถือว่านี่เป็นแคมเปญวันที่ 3 ที่ผมตั้งใจทำพรุ่งนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเช้า อาจจะเป็นช่วงกลางคืนหรือก่อนนอน นะครับ ที่จะ มาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้มีแรงบันดาลใจดีๆทุกคนเข้านอนไปพร้อมด้วย การมีพลังเก็บไว้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เอาพลังนั้นออกมาใช้อย่างเต็มที่นะครับ ในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็สู้ชีวิตกันต่อไปนะฮะบอกทุกคนก็เหมือนกับบอกตัวเองเหมือนกันนะตัวเองก็ไม่ใช่ดีนะที่มาพูดนี่คือไม่ใช่ว่า 100%นะครับ แต่ว่ามันก็ positive talk อะครับ มันก็ดีกว่าที่เราแบบ accept ว่าเรา weak แล้วก็เราก็ afraid แล้วก็ foolish แล้วก็ and do nothing เนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะนั้นก็ ไปเรา push กันเพื่อให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้ากันเถอะครับ As long as you still alive, you still have chances, right? You still have opportunity. You still can move on, right? <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ I'll see you later. Good night.